เป็นรถไถนาเล็กนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้าของร้านกันนะครับ เผื่อจะมีคนผู้ชมนะฮะสนใจนะครับ คือมันยังใช้งานได้หรือว่าขายตามสภาพหรือว่ายังไงครับพี่
ก็มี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 ทั้งสองแบบ
อ่าฮะ
มีทั้งตามสภาพ
อือฮึ
กับงานพร้อมใช้
อือฮึ
ถ้างาน service เราก็จะบวกค่า service นิดหน่อย
อืม
จากความเป็นจริงนะ
อืม
น้ำมันเครื่องของเหลว พวกอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องมันพังโดยสิ้นเชิง
อืม
หรือว่าใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
เราก็จะแจ้งลูกค้าว่าให้เปลี่ยนตัวใหม่
อืม
เราก็จะเปลี่ยนให้
อืมที่ลูกค้าเขานิยมเนี่ยก็คือเขานิยมเครื่องอะไร
ตอนนี้นะ
ครับใช่
แตก
ฮะ
แตก
แตก
คือ คือไม่เน้นไม่ไม่เน้นไม่เน้นแบรนด์ถูก <laughs> หลักถ้าเป็นส่วนใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อฮะ
เขาก็จะเน้นเป็นพวกอุปกรณ์ชิ้นเครื่องมือหนักหน่อย
อืม
ถ้าเป็นแบบสวนน้อยๆอย่างประมาณสักห้าไร่
อือฮึ
สามไร่อะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นเครื่องตัดหญ้าสะพายหลังหรือ
ครับ อือฮึ
เป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องปั๊มฉีดยา
อือฮึ อือฮึ
ส่วนใหญ่นะหลักๆก็ถ้าเกิดเป็นสวนใหญ่ก็จะเป็นพวก
อืม
อ่าเขาเรียก อ่ารถ ค่อนข้างจะใหญ่หน่อย
ครับ
อ่าฉีดยา
เป็นรถฉีดยา
ใช่เป็นรถฉีดยาเลยแต่ตอนนี้ผมขายไปหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
เอ่อลักษณะรถฉีดยาน่าจะเป็นอ่าล้อที่มันสูงสูงไอ้ล้อล้อมันมันเป็นล้อเหล็กกลมๆใหญ่ๆสูง
สองคัน ถ้าเป็นรถสูงๆเป็นแนวไทยประดิษฐ์คือเป็นรถบ้านเราเนี่ยศูนย์ภูกต้ายันมาพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะไปทำเป็นล้อโยง
ๆอืม อืม ครับ
ใช่ไหมแต่ของญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นมันจะเป็นล้อเตี้ย
อืม อืม
ล้อเตี้ยเลยอ่าขับเคลื่อนด้วยโฟร์วิน ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็คือระบบการทำงานด้วยระบบลม ช่วย
อืม
เพิ่มเพิ่มกำลังความสูงให้
ครับ
กับ ยากับต้นไม้เนี่ย
อืม
ทุกอย่าง แค่นั้น
เขาเรียกว่าเป็นเครื่องพ่นยา
ใช่
โอเคผมพอเดาออกแล้วว่าเครื่องพ่นยามันเป็นยังไง
อ่า
เหมือนที่เรา เห็นตอนช่วงโควิด
ใช่ใช่
ใช่ไหม ลักษณะมันเหมือนกับว่าเรือดำน้ำอ่ะลักษณะมันเหมือนแคปซูลนะฮะกลมๆแล้วก็ล้อเล็กๆใช่ไหมอ่าผมนึกภาพออกแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไหล่เชียงกงก็ว่าได้
ใช่ใช่ใช่ อ่า มีรอกไฟฟ้า
โอ้มีรอกไฟฟ้าตัวนี้มันกี่ตันครับเนี่ยห้าร้อย
ตัวนี้ห้าร้อยโล
ห้าร้อยกิโล
ใช่
โอ้โห คือหลากหลายเลยมีทั้งเครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์ยันมาอันนี้มันคือเครื่องอะไรครับพี่
ก็ คือตัวนี้มัน โอ้มันถ้าเล่ายาว <laughs> เออก็คือเขามี
หรอยังไงล่ะพี่
อ่าบริษัทหนึ่งเขามาเสนอให้
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ฝากวางขายเขาไม่ใช่แบรนด์จีนเขาบอกเขาเขาเขาเป็นงานไต้หวันถามว่าโอเคไหม ก็จากราคาเท่านี้
อ่าฮะ จากราคาหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
อ่า
อ่าฮะ
ผมขายแค่ หกพันบาท
ขายแค่หกพันบาท แล้วก็สภาพใหม่แบบนี้เลย
ใช่
อ๋อ
คือก็คือตัดตัดเลขหนึ่งทิ้ง
ตัดเลขหนึ่งทิ้งก็คืออ๋อ
<laughs> เหลือเท่านี้แต่ถามว่าใช้ทนไหม ก็ได้นะระดับหนึ่งพวกนี้คอยเคยเขาจะทำดีแล้วเขาระบบพวกเครื่องยนต์เขาจะทำดีกว่าเอาคือไงอ่ะเขาจะดีกว่า
อ๋อฮะ อืม
งานระดับเขาเรียกว่ามันมีมันของจีนมันมีหลายระดับ
ครับ
แต่ระดับระดับเกรดขึ้นมาดีหน่อย
เอ บี ซี
อ่า เอ บีซี
อ่า
อันนี้อาจจะดีขึ้นมาหน่อยแต่ที่ผมขายให้ลูกค้าไปเนี่ยก็ประมาณ
อ่า อ๋อ
หกเจ็ด เดือนนี้เขาก็ใช้งานดุนะ
ก็คือจะเป็นชุดนี้
ใช่
อือฮึ
ก็โอเคอยู่ ฟังก์ชันมันจะต่างกัน ถ้าของญี่ปุ่นอ่ะเราเดินตามแต่นี่เราต้องเข็น
อ่าฮะ อันนี้เหรอ
ใช่ เหมือนรถเข็น
มันจะเหนื่อยหน่อย
ใช่มันเหนื่อยเราต้องดัน
มันจะแบบใช้แรงหน่อย อ๋อแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเดินไป
ใช่ มันจะเดินไปเอง
มันจะ มันจะช่วยเดินเราใช่ไหมฮะ
ใช่
ขนาดแรงเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตัวนี้ก็น่าจะมีเจ็ด
แรงมัน อือฮึ
เจ็ด เจ็ดแรง
เจ็ดแรง
เนี่ย เจ็ดจุดห้า
อ๋อเจ็ดจุดห้าแรงเนาะ
มี ห้าจุดห้า
มีห้าจุดห้าด้วยเนาะนี่ฝั่งนี้นะ
ใช่ตัวเล็กหน่อย
เป็นห้าจุดห้านะครับ
ตัว ตัวนี้มั้งสองตัวนี้ สองตัวหน้า
อ๋อ ตัวนี้ก็น่าจะถล่มทลายเลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าหญ้าหนาขนาดไหนก็
ได้เลย
ซัดแหลกเลยนะฮะ
ตัวนี้ถ้าเราหวง หวงหญ้าก็เก็บใส่กระเป๋าแต่ถ้าไม่หวงหญ้ากระเป๋าทิ้งข้างได้เลย
อ่าฮะ อ๋อมีกระเป๋าเก็บหญ้า
เราไม่อยากเก็บใน ในสนามเราก็โกยใส่ถุงไว้ แล้วก็ไปทิ้งที่ที่อื่น
อืม อืมครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ใช่
นี่แล้วตัวนี้มันคือเครื่องอะไรครับ
รถตีดินครับ
อ๋อ
รถ อ่า เหมือนอีแตนบ้านเราอะนะ
อ่าฮะ
เหมือนที่รถตีดินบ้านเราอะแหละแต่ว่าฟังก์ชันเขาจะสูงหน่อย
ครับ อืม
สมรรถนะเขาความแตกต่าง บ้านเราก็อาจจะไม่ด้อยของเขานะแต่ว่าของ
อืม
ของเขามันจะคือไง เป็นกึ่ง standard
อ่าฮะ
ดีกว่า
อ๋อ
ของเขาระบบการ
โอเค
การ การอะไรเขาจะดีกว่า
ระบบเกียร์ระบบอะไรเนาะก็จะเยอะกว่าก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับมีรับไปขายต่อไหมฮะ
เกียร์ ใช่ มี
อืม
ก็จะมีราคาอีกเวทหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คือเปิดตู้มาพี่ล็อตนี้ผมเอาหมด
อ่า อ๋อเหรอ
ก็คือก็ยกเลย
อืม
อ่า เครื่องตัดหญ้า รถพวน รถไถ
อือฮึ
ก็จะมีแล้วแต่นะ ผมส่งทั่วหมด อ่า ตั้งขึ้นเหนือ อีสาน ใต้ จันทบุรี อะไรเงี้ย ผมไปส่งทั่วหมด ส่วนใหญ่จะเป็นคนชาวเหนือมาเอามากกว่า
อืม อืม
กับคนภาคกลาง ภาคกลางก็นครนายก
ครับ
พวกอะไรเนี่ยก็มีมา
อืม
ก็เกือบทั่วนะ
เออเออเออนี่ครับคุณผู้ชมครับ ตามที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ ก็มีทั้งแมคโครมีทั้งตัวนี้มันคือเครื่องอะไรไม่แน่ใจเนาะ
รถไถ
เป็น
จริงๆตัวนี้ก็จะเป็นรถตีนา
เป็นรถตีนา
ใช่ อดีต
อืมอืม
แต่อันนี้เขาก็ เอ่อ เราก็เก็บมาเผื่อมีอนาคต
มีอนาคตใช่ไหมครับนะครับ ก็เยอะแยะไปหมดเลย ผมคุยกับพี่ตั้งนานเลยยังไม่ได้ทราบชื่อเลยครับพี่
อำนาจครับ
พี่อำนาจใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าคนสนใจเนาะถ้าดูคลิปเราอยู่นะครับ
ครับผม
อ่าถ้าเขาอยากจะติดต่อพี่อำนาจหรือว่าอยากจะโทรปรึกษา อยากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
พี่อำนาจมีเบอร์โทรไหมฮะ
มีครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่สามอ่าหกหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่สามหกหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่สามหกหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเบอร์ของพี่อำนาจนะครับของร้านพี่อำนาจนี่อลังการมากเลยจริงๆมันจะเยอะกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากถ้าเปิดตู้นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่วันแรกอาจจะไปถึงประมาณ ห้าสิบถึง
อ่าฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
มี มี Facebook มีอะไรไหม
มีเป็นเอ่อเฟซ ของเอ่อ หนึ่งการเกษตร
หนึ่งการเกษตร
อ่ากับมด เหรียญทอง
อ่า มดเหรียญทอง
อ่า
เวลาตู้เข้ามานี่คือเขาจะโพสต์แหละ
ใช่
อ่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาประจำก็จับจองละ
ใช่ ก็คือเรามีทั้ง
อืม
อ่าจับจองที่ญี่ปุ่นเลยนะก็คือเขาเรียก
อือหือ
pre-order เลย
อือหือ
ก็คือสามารถตอนเนี้ยถ้าเกิดลูกชายไปไลฟ์สดที่ญี่ปุ่น
เหรอ
ก็คือสามารถ pre-order ได้เลย
อ๋อมีลูกชายพี่ไปไลฟ์สดที่ญี่ปุ่นอีกเหรอ
ใช่ก็คือเขาจะไลฟ์การขายของก็คือจะมีกลุ่มของเขานะเข้ามาดูมันอาจจะนอกกลุ่ม
อ๋อ อืมอืม
หรืออาจจะมีทั่วไปอะไรเงี้ยสนใจตัวไหนก็คือทักถามได้
คนที่มาดูนี่คือตอนที่ไลฟ์นี่คือคนไทย
คนไทย
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชม
อืม
ของแบบนี้เนี่ยนะครับเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับที่จะรู้นะครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งณจุดจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นแหล่งขายส่ง
ใช่
นะครับก็ import ตรงเลยนะครับ
จริงตรง
มาจากญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผ่านพ่อค้ามือที่หนึ่งที่สองที่สามแน่นอนนะครับ
ครับผม
จะเป็นพ่อค้าเบอร์ที่สอง เอ้ยน่าจะเป็นเบอร์ที่สองหรือสาม
อ่า เบอร์เบอร์ที่สองจากถ้าแต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็มือหนึ่ง
เออถ้าเป็นเมืองไทยก็เบอร์หนึ่ง
อ่า
นะครับ ก็ราคามันก็จะถูกหน่อยนะครับ
ก็ คือไงอะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
ครับ
อ่าก็คือช่วยแบ่งเบาบางอย่างคือเราพอราคา soft ได้ราคาจะ soft ให้
อืม
คราวนี้เราก็จะมีตัวทางเลือกให้อยู่อะ
อืม
อย่างลูกค้า อ่าเราจะมองเครื่องให้เนี่ย
อืม
ว่าตัวเนี้ย
ครับ
ผมตั้งราคาไว้เท่านี้
ครับ
ถ้าพ่อค้าก็อีกราคาหนึ่งถ้าจบที่ราคาผมเนี่ย พี่ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องผมใช้ไม่ได้
อือฮึ
เพราะพวกเนี้ยผมผ่านการ
เทส
ตรวจเช็คมาก่อนแล้ว
อ่าฮะ
ที่จะก่อนใส่ตู้
ครับ
เพราะว่าถ้าพวกนี้เครื่องไม่ชัวร์เนี่ยผมจะไม่เอาเลย
อืม
เพราะว่าเรามองด้วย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 สภาพนะเพื่อประสบการณ์ของเรา
อือฮึ ครับ
สามสิบถึงสี่สิบปีนะ
อืม
ผมทำมาตั้งแต่ อายุยี่สิบต้นๆตอนนี้หกจะหกสิบไอ้ห้าสิบกว่าแล้ว
ในธุรกิจนี้
ใช่
โอ้นะครับ
ทั้งชีวิตนะ
โอ้โหก็จะสังเกตดูนะครับร้านอ่าพี่อำนาจเนี่ยเขาก็จะมีเป็นอู่แหละ
ใช่
นะแล้วก็ทางด้านหลังนี้ก็จะเห็นเป็นล้อโฟล์คลิฟต์เยอะเลย
เยอะล้อรถโฟล์คลิฟต์ล้อรถไถล้อ
นะฮะ ล้อรถไถ
รถใช้เอกประสงค์ทุกหลายๆอย่างที่
อ๋อ
คน คือบันดาลอยู่ในในความคิดของตัวเองเพื่อจะมาต่อ ต่องานของตัวเองไปได้เนี่ย
อืม
เออขาดล้อเว้ยมาดูล้อมาดูอะไรผมมีราคาย่อมเยาไม่แพง
อ่า นะครับมีล้ออยู่ทั้งด้านหลังโกดังนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศที่ร้านพี่อำนาจไปให้คุณผู้ชมดูนะครับเราก็ได้เบอร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับของวัสดุอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยเราอธิบายไม่ถูกเลยเพราะว่ามันมีครบทุกอย่าง
อยากได้แบบไหนบอก
นะครับ เออ
คุยได้
ครับแล้วก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่ามีสายยางแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
ตรงนั้นก็น่าจะเป็นเครื่องพ่นยาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะครับ
เขาเรียกเป็นอ่าเขาเรียกเป็นชุด
เป็นชุดเลย
พร้อมใช้เลยแต่ว่าแค่ขาดหัวฉีด
นี่ อ่า
กับสายดูดเท่านั้นเองก็ใช้ได้เลย
อ่า ครับผมมองเห็นไอเดียอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นพ่อค้าคลองถม
อือฮึ
เนาะอยากจะเอาไปขายนะครับก็ติดต่อพี่อำนาจได้
ได้เลย
รายการของเราเนี่ยนะครับก็สวยมากแล้วนะครับก็จะแนะนำช่องทางการทำกินนะฮะแล้วก็แหล่งขายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือสองอะไรเครื่องจักรนะครับ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์เก่าเฟอร์นิเจอร์โบราณนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาเจอร้านพี่อำนาจนะครับก็เป็นร้านที่น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนาะไปดูบรรยากาศนะครับภายในร้านนะครับคุณผู้ชมสนใจตัวไหนนะครับคุณผู้ชมก็ สามารถโทรสอบถามพี่อำนาจเขาได้แหละนะครับประมาณนั้นที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดน้ำดอนหวาย ตรงข้ามกับเซ็นทรัลศาลายาติดถนน ปิ่นเกล้า ตอนนี้เขาเรียกถนนสายหกในขิงสายหก
ไร่ขิงซอยหก
อ่า มันจะอยู่ตรงกลางโรงงานแตงโม โรงงานทำเสื้อแตงโมนะ
อือฮึ
คือเป็นแบรนด์ดังๆที่เขารู้จักกันเยอะสังเกตง่ายๆก็คือเซ็นทรัลศาลายากับโลตัสศาลายา
อืม อืม
ถึงโลตัสศาลายาก่อนก็จะถึงเซ็นทรัล
อืม
ก็จะมีทางมุดทางใต้ใต้ถ้ำก็คือจะเป็นทางเข้าร้านเราแล้ว
อืมครับ
วิ่งวิ่งฉีกซ้ายเข้ามาถนนสายหก ก็จะตัดออกมาถนนเส้นนี้ได้เลย
อืม อืมครับ
ก็คือจะมาที่ร้านง่าย
โอเคร้านพี่เขาง่ายนะครับแต่ว่าเราหลงมานะครับนะ <laughs> เสือหลงตลาด
หลง <laughs> อ่ะ ง่าย ง่ายไหมเพราะว่าเราไม่รู้ไงเราเลยหลง
เออใช่ผมไม่รู้
อ่าแต่ว่าหลงมาจังหวะเออ
จังหวะเฮ้ยของมันอลังการงานสร้างมีทั้งรถตู้มีทั้งอีต๊อกอีแตนเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ
อืม ก็คือถ้ามาหลงไม่ต้องกลัวแถวนี้สอบถามได้
อ่าฮะ
เชียงกง
เขา
ขายแทรกเตอร์อะไรอะไรเก่าการเกษตร
ที่นี่เขารู้จัก
รู้จักเลย
ก็คือถ้าถ้าถามว่าเป็นอะไรเชียงกงมีที่นี่ที่เดียวป่ะ
ใช่ นี่ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ร้าน
อ่า
อ่าโดยที่ไม่ลึกลับมากก็มีร้านผมก็มีลึกลับอีกประมาณอีกหลายร้านอยู่
นี่ ก็คือลึกลับนี่หมายถึงว่าเข้าไม่ถึงแน่นอน
เข้าไม่ถึงแน่นอน
<laughs> เขาจะมีขาประจำอยู่นะครับแต่ว่าร้านพี่อำนาจนี่เขาจะโอเพนเลยเขาก็จะอยู่ข้างทาง
<laughs> ใช่
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเป็นมือที่สองด้วย
แต่ เออ
อ่ะถ้าถ้าเป็นของเมืองไทยก็คือมือที่หนึ่ง
ใช่
นะครับงาน Import ตู้ญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเนี่ยแผนแผนขึ้นตู้อยู่นี่ดูดูออกมีที่ขึ้นมีที่ลงอยู่ทางนี้เสร็จเลยของหน้ารถปิกอัพคันนี้
อ่า มันคืออะไรนะฮะ
ทางเวลาเวลาตู้คนที่ได้เลย
อ๋อ
เพราะทางนี้เราจะต้องแหวกทางไว้ให้ตู้คอนเทนเนอร์เข้าโดยตรง
อืมเขาเรียกว่า dock load เนาะนี่ครับคุณผู้ชม ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะ มาถอยตรงนี้เลยเนาะเสร็จแล้วเขาก็โหลดของลงเลย
ใช่ ใช่
นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพี่อำนาจพาไปตรงนู้นนิดนึง
ได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวพี่อำนาจเขาจะพาผมทัวร์นิดนึงเนาะ พี่เขาไม่ได้พาทัวร์หรอกเรา บังคับพี่เขามาโอเคตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า
โซนเครื่องตัดหญ้านิดหน่อย
เป็นโซนเครื่องตัดหญ้าอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ก็จะมีราคา สองพัน กว่าบาทขึ้นไป
คร่าวๆเนาะ
คร่าวๆก็คือถ้าเกิดว่าซื้องานดิบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ราคาก็ จะซอฟเลย แต่ถ้าซื้องานตกแต่งพร้อมใช้งานก็จะสูงนิดนึง
อืม
เพราะว่าเราจะมีอุปกรณ์แถมให้มีการรับประกัน
นนมีแถมให้ก็หมายถึงว่ามี
สินค้า ครบหมดเลย
การรับประกันแล้วก็มีทั้งใบอะไรให้ครบเลย
ใช่
เรทประมาณ สองพัน
สองพัน ถึงเอาง่ายๆอ่ะไม่ถึง สามพัน
อ่า
สามพัน มีเงินทอน
อ่า จะบอกราคากักกักไว้นะฮะคุณผู้ชมก็คือ โทรเอาโทรเอาผมแนะนำว่าให้โทรจะบอกราคาหมดเลยเปิดหมดเปลือกเลยก็ไม่ได้นะเพราะว่าของมันจะอืมประมาณนั้นเราถามให้คร่าวๆนะ
ไม่ได้ เกรง เกรงใจมดหน่อย
เออเป็นถามเป็นน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมเราจะเปิดไม่ได้เพราะว่าผมก็อยู่ในวงการนี้เนี่ยพ่อค้าจะแบบบิดราคาไว้นิดนึง
อืม
ดีไม่ดีบอกสูงไปด้วยนะครับประมาณนั้น
ใช่
นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีโอ้เยอะเลยพี่
ใช่ครับมีทั้งอะไรเตรียมรอมีทั้งตัวนี้ก็คืองานดิบ
อ่าฮะ
งานดิบก็คือจะจะรู้อยู่ในคนที่เล่นของเก่า
ครับ
งานดิบก็คือจะเป็นงานตามสภาพ กระตุกดูให้ไฟออก
อืม
ก็คือลูกค้าจะไป service เองบางส่วนใช่
ตัวนี้เหรอ อืม
ก็คือบางส่วนก็จะมีคนที่ทำไม่เป็นก็จะให้เราดูแลให้เราก็จะดูแลให้
อืม อย่างยกตัวอย่างตัวนี้มันคือเครื่องอะไรนะพี่
เครื่องฉีดยาสะพายหลังก็คือเป็นถังลมฉีดลม ฉีดพวกเครื่องฝุ่นหวานข้าวเห็นไหมที่เขาฉีดในนา
อืม อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ถังน้ำพวกฉีดพวกสารเคม
เป็นถังน้ำ พวกีฉีด
อ่าพวก
ยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้
ยาฆ่าหญ้าพวกอะไรเนี่ย
อืม ก็เยอะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ dock load สินค้าเนาะ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ของพวกนี้นี่คือมีมูลค่าทั้งหมดเลยตัวนี้จะเป็น
ใช่ก็เป็น
dock load นะนะครับ
เป็นใช่
ตู้ import ลงมาตรงนี้นะ
ใช่
โฟกลิฟต์ไม่มีน่าจะเป็นคนนะ
โฟกลิฟต์
ใช้โฟกลิฟต์ใช่ไหมฮะ
ใช่โฟกลิฟต์จอจออยู่
อ๋อ
นู่นนะ
นี่โฟกลิฟต์
รถสามตัน
โฟกลิฟต์ประมาณสามตันนะก็จะยกมาทีละชิ้นอะไรที่แบบยัดมาในตู้นี่เขาเขาจะค่อยๆหยิบลงหยิบออกนะครับแต่ว่าสินค้าตัวใหญ่ๆนี่จะวางกับพื้นก็จะใช้ตัวโฟกลิฟต์นะครับประมาณนั้นแล้วก็ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นก็จะมีเยอะเลยทำไมมันมีของพวกนี้มาด้วยพี่
ใช่ อ่า พอดี อ่า
เซรามิก
ใช่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากได้หรอก
แต่มันติด
แต่ว่าด้วยด้วยมัน
น้ำหนัก
มันพื้นที่ในที่ที่ของเรามีอยู่อะ
มันว่าง
ของเขาอะเอามารอ เพราะแล้วก่อนเราเคยขายได้
อ่า
คราวเนี้ยเขาก็เลยแบบว่า เออคุณเคยขายได้อะ คุณน่าจะเอาไปขายอีก เราก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สายเราที่เราขายได้เราขายรถทิ้ง
อ๋อเหรอ
<laughs> เราไม่ได้ขายเป็นหลัก
อ๋อ
แต่ว่าก็มีราคาซอฟต์ให้ดูนะอย่างมาดูเงี้ย
อือฮึ อย่างอย่างอย่างนี้เนี่ยพี่แบบใจพี่แบบไม่อยากขายแล้วแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยคือถ้ามีคนจะเอาเนี่ยก็คือยังไงดีพี่
อืม คุยกันได้
คุยกันได้ใช่ไหม
อ่า
อ่าของพวกนี้เนี่ยพี่อำนาจก็คือเตรียมโละแล้วแหละถ้าใครจะจัดก็มาจัดตรงนี้ได้เลย
ใช่ จัดได้เลย
น่าจะราคาพิเศษนะประมาณนั้น
พิเศษสุดๆ
เนี่ยในก้นบึ้งหัวใจของพี่เขาก็คือทำเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรไปแล้ว
<laughs> คืองานพวกนี้มันบอบบางไง
อ่ามันแตกเร็ว
เรา มันกระทบแรงมากไม่ได้มันแตก
อ่า
ไม่เหมือนเหล็กโยนได้ไม่เป็นไร
ใช่ นู่นเต็มไปหมดเลยเนาะนะครับ
<laughs> มีทั้งเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือเครื่องไม้เป็นครีมอะไรเงี้ย
ใช่อยู่ในนี้เลย
เหมือนที่ผมเห็นตามตลาดคลองถมทั่วไปเลย
ใช่
นะ เนี่ยแหละ
นี่แหละเขาก็มาเลือกสรร
เขามาเลือกเอาที่นี่เลย
ใช่
เนี่ยมามาเลือกที่นี่ได้นะครับก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าผมชี้โพรงให้เลยแหละว่ามาซื้อที่ไหนนะครับผมเจอแล้วหนึ่งแหล่งนะครับก็คือร้านของพี่อ่าร้านพี่อำนาจนะครับ นะนี่เดี๋ยวพาพี่อำนาจเขาไปทัวร์อีกนิดนึงนะวันนี้รบกวนอ๋อมีจักรยานด้วยนี่พี่มันติดมากับตู้ใช่ไหม
ได้ ใช่ ใช่ แต่ตรงนี้ขายไปหมดแล้ว
อันนี้ขายแล้วเหรอ
ใช่
มีคนซื้อแล้วเหรอ
มีคนซื้อไปแล้วพ่อค้าซื้อไป
ไอ้เหรอ อ๋อเขาเอาไปซื้อซื้อไปรีโนเวทเองเหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็คือเขาจะไปทำราคาเองก็คือมันมันมีทั้งมีรุ่นมียี่ห้อมี
แอบถามหน่อยแบบซากๆแบบนี้เท่าไหร่
ถ้าซักๆแบบเนี้ย
เอาแบบนี้ก็คือยังไม่ได้ทำเลยเลย
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทอืม นี่เนาะ
เนี่ยเจออย่างยี่ห้อเนี้ย
อันนี้มันเป็นยี่ห้อดีนะเนี่ย
อ่าถ้าอยู่ในแบรนด์บ้านเราก็น่ามีประมาณสามสี่พันนะ
อืม
แต่ก็ผมขายอยู่แค่เพียงพันกว่าบาท
นะ ถ้าดูเบาะนะคุณผู้ชมถ้าดูเบาะนี่มันเป็นแบบเบาะหนังเลยนะอ๋อมันไม่ใช่เบาะกะโหลกกะลานะครับคุณผู้ชมผมพูดแบบบ้านๆนะคุณผู้ชมอ่านะมันเป็นเบาะหนังนะฮะคุณผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็น จักรยานเนาะราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทอู้ คุณผู้ชมครับมันเยอะมากนะร้านพี่อำนาจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตู้มันเปิดมาเนี่ยพี่อำนาจเขาบอกว่ามันจะเยอะกว่านี้นะครับ
เยอะ ใช่มี
แล้วก็
มีทั้งรถคนชลงชลามีหมด
รถคนชราก็มีหมดแล้วก็ทางด้านหลังที่เห็น กองพะเนินเทินทึกอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น ยางยางแบบนี้พี่ก็ขายใช่ไหม
ใช่นะ
ถ้ามีคนมาหานี่คือ
มีคนมาหาเรื่อยๆนี่นี่ไม่ได้นี่เหลือน้อยแล้วนะ
อ๋อ อันนี้เหลือน้อย
ใช่ปกติสูงทั่วบ้านเลย
ดอกมันยังดีดอกมันยังเต็มอยู่เลยนะพี่
ใช่ก็คือมีนะก็มีคนเขาเอาไปแบบ ไป สร้างสรรค์ชีวิตคืออยากจะทำให้มันดีมีล้อวิ่งอะไรเงี้ยคือเขาก็เอาล้อพวกเนี้ยไปแปลงใส่แต่ซึ่งล้อบ้านเราอะบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์มากเท่าไหร่
เบส อ่าฮะ อ่า อืม มันไม่ตะกุย
ใช่
เอ่อประมาณนี้ ก็สังเกตนะของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะตะกุยดีมากเลยนะ
อ่ามันมีทั้งดีกับทั้งไม่ดีก็
นะ อืม
เลือกสรรอ่ะอันเนี้ยกระทะไม่ดียางดีอ่าเปลี่ยนกระทะได้ยางนี้แตกออกกระทะเอายางนี้ไปใส่
อ่า ของใหม่มันก็มีเนี่ย
ไม่มีของใหม่
ใหม่ๆก็มีนะ
ก็ปนปนกันอยู่
นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดนครปฐมนะครับเราก็มาเจอร้านพี่อำนาจนะฮะเป็นร้านที่น่าสนใจแล้วก็เป็นร้านที่อยู่ติดข้างทางนะครับโดดเด่นเห็นชัดได้ง่าย
เข้ามาดูสินค้านะฮะก็คือแบบไงเราก็จะดูแลกันกันเองนะไม่ได้แบบ มีวิธีรีตองอะไรมากมายก็คือ มาแบบไหนบอก ผมจัดหาให้ได้
อืม
จะแบบไหนราคาซอฟ ราคารุนแรงผมก็มี <laughs> แล้วคือของพรีเมียมก็ คือไล่แต่ระดับมานะ
อืม
ก็มีหลายๆแบบ
อืม
ก็คุยกัน
คุยกันนะดูพี่อำนาจเป็นเป็นคนใจดีนะครับก็คุยน่าจะคุยง่ายอยู่
อ่า ถ้าเครื่อง
หมายถึง
เนี่ยมันกระตุกแค่เนี้ยเรารู้เลยว่า เครื่องนี้ไม่มีอะไรมาก
อืม
แค่ ล้างระบบคาบูเติมน้ำมันก็จบแล้ว
เป็นเครื่องของทานากะ
ใช่ธนากะ
นะตัวนี้เออทานากะแล้วก็มีเครื่องของมิซูด้วย
ใช่ วิ วิซู
ตัวนี้มิซูนี่ราคา
ใช่ตัวนี้จะทรงออกแนววินเทจหน่อย
มันแบบ อืมเป็นวินเป็นแบบวินเทจตัวนี้สวยตัวนี้
ใช่แล้วก็มีตัวนี้
อืมตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อย
ตัวนี้อ่านไม่ออกไม่รู้รุ่นอะไรไม่รู้
ตัวนี้ก็วิซูเหมือนกัน
อ๋อเป็นมิซู
ใช่วิซู ที แอล
อือหือ
ที แอล
ที แอล สองสามหนึ่ง
ใช่
อ่า
ตัวนี้ก็
ปึ๊ด
ได้
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นลานเบา
อันนี้คือแบบตัวนี้ไม่แน่นเนาะแน่นไหม
ไม่เป็นลานเบาไง
อ๋อเป็นลานเบาใช่ไหม
ใช่แต่ต้องเราเราต้องมา service ตัวภายใน
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นวิซูอาจจะไม่ค่อย
อือฮึ
อุปกรณ์ไม่
แต่ผม ให้ผมชอบผมชอบตัวนี้นะเออผมมันมันวินเทจดี
<laughs> เออ
นะครับ
โหต้องสามสามสิบ
นี่ อ๋อฮะ
ตัวนี้สามสิบฟันแรง
สามสิบกว่าแรง
ก็คือสามแรงอะแหละสามแรงสี่แรงตัวนี้จะอยู่ยี่สิบกว่าซีซี
อ๋อ อ๋อนี่
แต่คิดเป็นจริงๆแล้วเอาง่ายๆนะถ้าเปรียบเทียบบ้านเรามันก็ ซีซีหนึ่งยังไม่ได้เลย
อือฮึ
แต่ถ้าเรียกในนามบ้านเราก็คือเขาเห็นเนี่ยยี่ยี่สิบก็คือยี่สิบซีซี
อืม คือใหม่แบบนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ย สภาพอุ้ยสภาพตัวนี้คือทำสีใหม่นะพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
renovate ใหม่เลย
รีโนเวทใหม่แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนยางก็ได้นะแต่ว่ายางมันจะแตกนิดนึง
ใช่ก็คือเริ่มเริ่มต้นก่อนให้ลูกค้าราคาไม่ได้ว่า
ราคาแรงไหมพี่
คิดคิดว่าเท่าไหร่
แสนสอง
โอ้ยเอาไปสองพันนะ
อ๋อเหรอ ราคากี่หมื่นเป็นหลักหมื่นแล้วเนี่ย
ใช่
อ้าถามจริงหลักหมื่นเหรอ แสนสองเฮ้ยเราให้ค่าสูงเกินไปแล้วเนี่ย ราคาหลักหมื่นแสดงว่าอยู่ประมาณหกหมื่น
ใช่
อ๋อไม่แพงนะเนี่ย
นะราคาแตะต้องได้
อำนาจเครื่องมือการเกษตรนะครับ จริงๆนะครับพี่อำนาจเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวที่จะเล่าเยอะกว่านี้นะครับ
สำหรับคนที่ใช้แรงงานและสู้นะไม่ถอยคือเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่
อ่า อืม
อ่าตอนนี้ยัง
เริ่มต้น
เริ่มต้นหรือว่าอาจจะคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีก
อืม็
คือเรามองลูกเป็นเครื่องผลักผลักดันที่ดีที่สุดคือจริงๆแล้วถามว่าทำพวกนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ง่าย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่ายาก
อืม
คือ เอฟ ซี เราเยอะ เอฟซี
ครับ
เนี่ย
แต่ลูกค้าเยอะ
ไอเฮียเนี่ยแม่งต้องเจ๊งแน่ๆ
อืมอ๋อไอ้นั้นมัน เอฟ ซี ตัวซ้ำเติมนี่พี่
และ เอฟ ซี ไง
อ่าไอ้แรงผลักดันตัวเนี้ยนะ
คือ คือคนในบ้านทีเรายังไม่รู้เลย
เออ
เอฟ ซี เรารู้ก่อนแล้ว
เออ
โอ้ไอเฮียนี่ไม่นานเลยแต่ก็เจ๊ง
เออมัน มันอวยพรให้เราตลอดเลยเออประมาณนั้น
<laughs> ใช่ เนี่ยผมถือว่าอยากจะให้ ดู
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงสุดท้ายของเสือหลงตลาดจริงๆแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่อำนาจอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะหรือถ้าหากว่า ต้องการสินค้านะครับก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับก็แผนที่นะครับรับพิกัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็ติดต่อพี่อำนาจได้เลยนะครับ แล้วก็สรุปอีกอีกครั้งหนึ่งนะสินค้าทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไป ต่อยอดนะครับแล้วก็ เอาไปขายเอาไปอะไรก็ตามแต่นะครับก็บอกพี่อำนาจตรงๆนะครับว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปใช้เองนะครับถ้าหากว่าเอาไปขายนะครับเขาก็จะลดราคาให้นะครับในส่วนของราคาเนี่ยนะครับก็จะไม่บอกหมดนะครับอุ๊บอุ๊บไว้นะครับโทรเอาเอง
อืม เอาง่ายๆถ้าผมบอกบอกราคาเต็มถ้าบอกมาจากช่องนี้
อือฮึ นะฮะ
เดี๋ยวลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
บวกหรือลบครับ
อ่าลบสิครับ
ลบ
<laughs> ถ้าเราจะให้บวกก็ได้นะ <laughs> ได้ครับผม
เอออ่ะโอเคครับอ่ะ โอเคขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ